ใช่ค่ะ เมื่อคืนนี้ตั้งแต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมามาจนถึงรุ่งเช้าของวันนี้นะคะ ปรากฏว่าช่วงกลางคืนเนี่ยท้องฟ้าก็สว่างไสวไปด้วยกระสุนส่องสว่างจากฝ่ายไทยค่ะ หลังจากที่ฝ่ายกัมพูชายังคงยิงตอบโต้อย่างต่อเนื่อง ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันค่ะ
មកពីបីគ្រាប់អត់ហើយមេអើយ
គ្រាប់បាត់ណាគ្រាប់
ជួយ មក
ហើយយើង ឈរនេះតិចមកកុំថតទៀតពេកពូ
ដ្រូននេះដ្រូននេះ
មិនដ្រូនទេគ្រាប់ផ្លោងគ្រាប់ផ្លោង
ជួយមកបាត់ហើយអើយ
លេងណាកន្លែងយើងហ្នឹងអាផ្លូវកន្លែងស្ពានថ្មហ្នឹងនេះ
វាហ្នឹងឯង
ថត
វាវែងហ្នឹង
ថតបងថតវីដេអូ ទៀត
ពង ថតនេះទាញកាមេរ៉ាមកដល់នេះ
តែកុំនេះពេកមើលមើលផងបើថាវាមកទៀតហើយរកកន្លែងក្រាបទូនេះហើយ
ជួយមកចរចាត្រូវលបល់ទៅ
ហើយមកមកនេះ
ម៉ោង4ម៉ោង4
4បង5
ណូទៅផ្ទះហើយ
ហើយ បងម៉ោង 5 3នាទីប្រាប់ គ្នាយើង មកផងមកប្រយ័ត្នប្រយ័ត្នផងទេ។
អូយ មកមក មកទៀត មកទៀត
ทางด้านเพจกองทัพบกทันกระแสค่ะมีการโพสต์คลิปนาฬิกาบอกเวลา แล้วก็มีการระบุข้อความว่าล่าสุดยังเชื่อไม่ได้ภูมะเขือปราสาทตาควายซัมแต่กัมพูชายิงยั่วยุทั้งคืนไทยยิงเตือนด้วยกระสุนส่องสว่างอดทนอดกลั้นเพื่อสันติจับตาการเจรจาเช้านี้แล้วก็คลิปก่อนหน้านี้นะคะเป็นคลิปที่ทางด้านเพจ Army Military Force ค่ะมีการโพสต์คลิปนะคะแล้วก็ระบุข้อความว่าทหารเขมรหวาดกลัวกระสุนปริศนาที่มีแสงสว่างในตัวคลิปทหารกัมพูชาถ่ายไว้ขณะกระสุนส่องสว่างฝ่ายไทยถูกยิงขึ้นสู่ท้องฟ้าสว่างไปทั่วบริเวณค่ะ
อันนี้บรรยากาศเมื่อคืนนะเมื่อคืนปะทะกันหนักมากนะครับทางทหารไทยเนี่ยก็ ยันไว้กัมพูชาเนี่ยพยายามจะมาบุกยึดปราสาทตลอดแนวชายแดนแล้วก็ล่าสุดเมื่อช่วงสักครู่ที่ผ่านมาทางกองทัพบกได้ออกแถลงภาพรวมสรุปสถานการณ์ว่าทั้งคืนเมื่อคืนเนี่ยทางเขมรเนี่ยโจมตีหลายจุดและทหารไทยก็ตอบโต้ทันทีเช่นกัน
กองทัพบกค่ะได้รับรายงานจากกองทัพภาคที่ 2 ว่าหลังเวลาเที่ยงคืนวันที่ 28 กรกฎาคม ซึ่งเป็นเวลาที่ข้อตกลงหยุดยิงไทยกัมพูชามีผลบังคับใช้ฝ่ายไทยได้หยุดยิงทันทีและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดในเขตพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา แต่ช่วงกลางดึกจนถึงช่วงเช้า หน่วยทหารไทยพบว่าฝ่ายกัมพูชายังมีการก่อกวนแล้วก็ใช้อาวุธยิงโจมตีเข้ามาหลายจุด โดยรายงานนะคะมีการระบุว่าฝ่ายกัมพูชาได้ยิงโจมตีเข้ามายังเขตแดนไทยในหลายพื้นที่ ได้แก่ช่องบก ช่องอานม้า ซำแต่ปราสาทตาควายและภูมะเขือ ซึ่งฝ่ายไทยก็มีความจำเป็นต้องตอบโต้ตามสถานการณ์ โดยใช้กำลังแนวหน้าและอาวุธสนับสนุนเพื่อยับยั้งการรุกล้ำที่เกิดขึ้นค่ะ
เมื่อคืนตอนช่วงค่ำ X16 เปิดปฏิบัติการแล้วก็ทิ้งระเบิดขนาด 2,000 ปอนด์นะครับแล้วก็รวมถึงระเบิดขนาด 500 ปอนด์ด้วยขณะที่ทางโฆษกกองทัพบกพลตรีวินไทยถึงกับออกมาแถลงประณามการใช้อาวุธของทหารกัมพูชาเลย
พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกค่ะแถลงยืนยันว่าฝ่ายกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างชัดเจน โดยใช้อาวุธหนักโจมตีเข้ามาในพื้นที่ฝั่งไทยหลายจุด แม้มีการตกลงหยุดยิงทันทีและไม่มีเงื่อนไข ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนของวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยโฆษกกองทัพบกนะคะระบุว่าฝ่ายไทยได้หยุดยิงทันทีเมื่อถึงเวลากำหนดด้วยเจตนาในการรักษาสันติภาพและความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน แต่กลับพบว่าฝ่ายกัมพูชาใช้อาวุธโจมตีหลายจุดในแนวชายแดน ซึ่งถือเป็นการละเมิดข้อตกลงอย่างจงใจ และทำลายความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกัน กองทัพบกขอประณามการกระทำจากฝ่ายกัมพูชาที่เป็นการบ่อนทำลายความเชื่อมั่นซึ่งกันและกัน พร้อมยืนยันว่าการใช้กำลังของฝ่ายไทยเป็นไปเพียงเพื่อการป้องกันตัวเองไม่ใช่การรุกราน ทั้งนี้กองทัพบกไทยจะดำเนินมาตรการโต้กลับอย่างเหมาะสม ภายใต้สิทธิอันชอบธรรมตามกฎหมายระหว่างประเทศ เพื่อปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ชายแดนค่ะ